พระเอกตีอาเล็กธีรเดชแท็กทีมเพื่อนนักแสดงป๊อปฐากูร เกียกวัธิกร อุ้มอิสยา และแบมสราลี มาสวัสดีพี่ๆสีสันบันเทิงกันถึงห้องข่าว เนื่องในเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมา งานนี้หนุ่มอาเล็กไม่พลาด โปรโมทละครของหวานใจกับคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์และผลงานสุดปังของตัวเองอย่างสายรักสายเลือด พร้อมเพื่อนนักแสดงอุ้ม แบม ป๊อป เกียกที่เตรียมเสิร์ฟละครสุดปังหลากหลายแนวให้เราติดตามกันในปีนี้ด้วยค่ะ
ครับผมก็ฝากคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นหางไม่ใช่หงส์ก่อนนะครับผมตอนนี้ก็แน่อยู่ไงแล้วก็ผมก็จะมีสายรักสายเลือดนะครับผมใช่ครับคู่น้องจีน่าดราม่าด้วยแล้วก็แอคชั่นด้วยครับช่อง YouTube ด้วยนะครับผม Alex T Official ครับผม
ดูคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์แล้วก็อ่ะจันทร์อังคารนี้อย่าลืมดูนะคะ แม่เลี้ยงค่ะ แล้วก็อ๋อแล้วก็มี YouTube Character Channel ค่ะ
ของแบมก็มีเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงนะคะใกล้แล้วค่ะ ยังไม่ปิดค่ะ น่าจะเหลืออีกประมาณไม่เกิน10คิวค่ะ
จะมีถ่ายเพิ่มช่องทาง TikTok ครับ กับพี่เฟิร์สครับ ถ้าเกิดมีแนวนี้เรื่อยๆก็สนุกดีครับฝากทุกคนติดตามนะครับ ช่อง TikTok Channel ของช่อง 3 ครับ
แผนรักหักคานลุงนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องที่ถ่ายทำเสร็จไปแล้ว โทษฐานที่รักเธอ ก็รักมันปักใจ แล้วก็ยายปลาไหลกับนายไฮโซครับผม